สวัสดีครับผมพบกับเซลล์อ้นนะครับผมที่ประเสริฐผล นะครับวันนี้มา แนะนำตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> พร้อมกับเปิดตัว Navara ตอนเดียวคันนี้นะครับ นี่ มาพบกันอีกครั้ง ในรอบหลายวัน นะครับพบกับ Navara ครับตัวนี้เป็นโฉม เอ็น พี สามร้อยนะครับ เป็นรถตอนเดียวนะครับไว้ทำมาหากินนะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับผมไมล์น้อยมากครับแค่ หกหมื่น กิโลเอง นะครับตัวนี้เป็นตัว standard นะก็คือล้อล้อกระทะนะครับไว้สำหรับบรรทุกนะครับ นี่เครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ไอ Turbo นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ นี่ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเพื่อการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับช่องแอร์ก็จะมีแอร์แบบสามร้อยหกสิบองศา ครับตัวนี้ พร้อมกับถุงลมนิรภัยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารถตอนเดียวที่มีถุงลมนิรภัย นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็น พิเศษสำหรับ นิสสันคันนี้ก็คือมีตัวเหยียบ นี่ครับตัวเหยียบเพื่อจะปีนขึ้นไป นะครับ นี่บนกระบะหรือว่าบนคอกหรือว่าบนหลังคาทึบนะครับ ใส่ตัวนี้ไว้เพื่อรองรับน้ำหนักนะครับปกติมันจะไม่มีตัวนี้ครับต้องปีนจากด้านหลังเท่านั้นนะครับตัวนี้ Navara เขาทำมาพิเศษ นะครับ นี่มาดูด้านหลังกันนิดนึง สำหรับ Navara เอ็น พี สามร้อย ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าใหญ่กว้างมาก นี่ด้านท้ายนะครับ เป็นสัญลักษณ์ เอส แอล นะครับ Single Cab นั่นเอง นี่พร้อมกับบันไดท้ายนะครับ เดิมๆนะครับสวยๆคันนี้บางมาก ครับไมล์ก็วิ่งน้อยนะครับ นี่ พิเศษอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่สำหรับตอนเดียวแต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทนะครับกระจกแน่นอนครับเป็นไฟฟ้านะครับ พร้อมออโต้หนึ่งข้าง นะครับแล้วก็พร้อมปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ นี่ พวงมาลัยก็เป็นแบบ นี่สามก้านนะครับ สวยๆคล้ายๆรถเก๋งเลยนะครับ ต้องบอกว่าพัฒนาขึ้นนะครับเพื่อให้รูปลักษณ์สวยงามขึ้น สำหรับเจ้า Navara เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะครับ นี่โฉมใหม่ด้วยตัวนี้ นี่สีบลอนด์ โอเคครับ สำหรับ คันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับรีบเข้ามานะครับผมที่ประเสริฐผล รุ่งเรืองนครพนมสาขาขอนแก่นนะครับอยู่ตรงข้ามบขสสามหรือว่าติดศูนย์ กระจายสินค้าเคอรี่นะครับทางออกไปทางบ้านไผ่นะครับติดโฮมมาร์ทนะครับผม หรือจะโทรเข้ามาหาผมก็ได้นะครับเซลล์อ้นนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์นะครับ นำไปใช้งาน โอเคครับผม สำหรับวันนี้เราเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ